สวัสดีค่ะ เพจพืชสวนเกษตรรอบบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บขี้วัวกัน เอาไปใส่ต้นไม้ค่ะ แล้วก็ไปทำจุลินทรีย์นะคะ ดูซิว่าเราจะเก็บได้เยอะไหมวันนี้ เรามีพนักงานเก็บค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอ่า นี่ค่ะ เหมือนจะสดๆร้อนๆ <laughs> นี่เห็นไหม เพื่อนๆบางคนก็คืออาจจะไปใส่กับพืชโดยตรงก็ได้นะคะ แต่จริงๆเราแนะนำให้แช่น้ำไว้หนึ่งคืนก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปราดรดนะคะ ต้นไม้เขาจะได้ไม่ระอุหรือร้อนเกินไปนะคะ
ดูดิตรงนี้เยอะมาก
มีเชื้อราด้วย
เยอะละ
แถวนี้เขาชอบมาเลี้ยงวัวกันค่ะ มันโล่ง
โอ้ตรงนี้เป็นบ่อที่วัวนี่
ปรักวัว
โอ้ กองใหญ่
บ๊อบบี้ทำอะไรอ่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก บ๊อบบี้มา มาเร็ว โอเค วันนี้เราก็จะกลับแล้ว นู่นบ้านเราอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอาไปทำอย่างไรกับขี้วัวกันเนาะอ่า หลังจากที่เราไปเก็บขี้วัวแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่เลยค่ะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ
มือเปล่าได้ตรงนี้แหละ
โอเค พอก่อนค่ะ แช่น้ำไว้คืนนึง เสร็จแล้วก็ถึงเอาไปราดรดนะคะ ราดรดต้นไม้ หรือไม่ก็ผสมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นะคะ กดๆนิดนึงพอให้แตกๆนิดนึงนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ
มีต้นไม้โตด้วย
ใช่ ให้ต้นไม้โตบำรุงดินด้วยนะคะ
เนี่ยต้นไม้
ในช่วงที่อ่ากำลังชมพู่ของเราเนี่ยต้นเล็กๆนะกำลังติดลูกติดผล เราก็สามารถใส่ปุ๋ยพวกอินทรีย์ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไม่จำเป็นอย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ เพราะว่ามันทำให้ลูกร่วงได้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเราก็มาผสมกัน ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ